Conversation.
Week fifteen and sixteen.
I'm scared. I'm excited. I'm scared. I'm excited.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูไม้ในวิชา Cooking นะคะเด็กๆ แล้ววันนี้ครูไม้ก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ไปฟังเลยค่ะ
Good morning song.
เด็กๆคะฟังเพลงจบแล้วนะคะครูไม้อยากรู้ว่าเมนูสัปดาห์ที่แล้วครูไม้สอนอะไรไปคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์ที่แล้วครูไม้สอนเมนูเยลลี่องุ่นไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆหลายคนทำมาถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาให้ครูไม้ดูด้วย เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะครูไม้จะมาพาเด็กๆเมนูที่เกี่ยวกับห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ครูไม้จะมาพาเด็กๆทำพิซซ่าจิ๋วกันนะคะเด็กๆอ่าก่อนที่เราจะลงมือทำเราไปดูวัตถุดิบในวันนี้ของเรากันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
Sliced bread.
ขนมปังแผ่น
Sliced bread.
ขนมปังแผ่น
Mayonnaise.
มายองเนส
Mayonnaise.
มายองเนส
Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
Cheese mozzarella.
ชีสมอสซาเรลล่า
Cheese mozzarella.
ชีสมอสซาเรลล่า
Sausage.
ไส้กรอก
Sausage.
ไส้กรอก
Crab sticks.
ปูอัด
Crab sticks.
ปูอัด
Pineapple.
สับปะรด
Pineapple.
สับปะรด อ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นวัตถุดิบของเราในวันนี้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ครูไมค์บอกเด็กๆทุกครั้งนะคะว่าเมนูที่ครูไมค์สอนเด็กๆสามารถดัดแปลงให้เป็นเมนูที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูไมค์ทุกอย่าง โอเคไหมคะเด็กๆ อ่ะถ้าโอเคพร้อมแล้วนะคะ ไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เมื่อเรารู้จักวัตถุดิบครบแล้วนะคะเด็กๆ เราก็นำขนมปังนะคะออกจากถุงก่อนเลยค่ะ อ่า วันนี้เราใช้มอสซาเรลล่าชีสตัวนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราใช้พิมพ์ทรงกลม กดให้เป็นรูปทรงกลมนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้ถ้วยหรือใช้แก้วที่บ้านเราได้เลยนะคะเด็กๆ กดให้เป็นรูปทรงกลมนะคะ ต่อไปนะคะเราใช้ก้นแก้วกดที่ตรงกลางขนมปังนะคะ ให้เป็นรูปทรงกลมเหมือนกันนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ ไปนะคะเราจะใช้เป็นแผ่นขนมปังสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะต่อด้วยราดซอสมะเขือเทศนะคะ ลงบนขนมปังทุกชิ้นค่ะ ต่อไปราดมายองเนสค่ะ ทุกชิ้นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราทามายองเนสกับซอสมะเขือเทศลงบนหน้าแผ่นแป้งขนมปังของเรานะคะ ทุกๆแผ่นเลยนะคะเด็กๆ ทาให้ทั่วๆแผ่นแป้งขนมปังเลยนะคะเด็กๆ เรามาแต่งหน้าพิซซ่ากันนะคะ เด็กๆสามารถแต่งหน้าพิซซ่าตามที่เด็กๆชอบรับประทานได้เลยนะคะเด็กๆ แต่วันนี้ของครูไม้พิซซ่าของครูไม้จะเป็นไส้กรอกนะคะ ปูอัด สับปะรด และชีสมอสซาเรลล่านะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่มีชีสมอสซาเรลล่าก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนอยากใช้ชีสมอสซาเรลล่านะคะ สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ โลตัส และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะคะ เมื่อแต่งหน้าพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพิซซ่าไปอบกันค่ะ วันนี้ครูมายมีวิธีอบให้ดูสองแบบนะคะ แบบแรกใช้หม้อทอดอบไร้น้ำมันนะคะ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาทอดห้านาทีนะคะ แบบที่สองใช้กระทะกับเตานะคะ เปิดไฟอ่อนๆคอยดูไม่ให้แป้งไหม้นะคะ อ่ะ แล้วก็จะได้พิซซ่าสองแบบแบบนี้ค่ะ อ่ะ แบบนี้ใช้กระทะนะคะ แบบที่สองใช้หม้อทอดนะคะ น่ารับประทานเหมือนกันทั้งสองแบบเลยนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ พิซซ่าวันนี้น่ารับประทานไหมคะเด็กๆ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองทำนะคะ แล้วถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาให้ครูมายดูด้วยนะคะเด็กๆ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาทวนคำศัพท์วัตถุดิบของเราในวันนี้กันก่อนนะคะเด็กๆ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
Sliced bread.
ขนมปังแผ่น
Sliced bread.
ขนมปังแผ่น
Mayonnaise.
มายองเนส
Mayonnaise.
มายองเนส
Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
Cheese mozzarella.
ชีสมอสซาเรลล่า
Cheese mozzarella.
ชีสมอสซาเรลล่า
Sausage.
ไส้กรอก
Sausage.
ไส้กรอก
Crab sticks.
ปูอัด
Crab sticks.
ปูอัด
Pineapple.
สับปะรด
Pineapple.
สับปะรด อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วัตถุดิบของเราในวันนี้ ครูมายขอเน้นย้ำนะคะ ว่าสูตรในการทำอาหาร เด็กๆสามารถดัดแปลงเป็นแบบที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องเหมือนครูมายทุกอย่างนะคะ แล้วครูมายจะรอดูเด็กๆทำพิซซ่าน่ารักน่ารักถ่ายรูปสวยๆมาให้ครูมายดูนะคะ อ่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
Goodbye Song.